ไป go go
Go go
ว้า มิลาดดักแฟนยา
ไปนิ่งเหมือนกันนะ
โอ้ยน่าเล่นน่ะ เฮ้ย ระวังหัวตก เฮ้ย สายไฟ โอ้ย ไปทำไมมันวอกแวกอ่ะ
ติดดาวพี่ หนักหัว นี่ขนาดอ่านั้นติด up ไว้นะ
โอ้ย หาไม่เจอเลย เฮ้ย เฮ้ย
up ขึ้นมาเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมา up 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 มา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เป็นไร
มันพลิกเอง มันไม่มีแรงไงไม่มีแรงตรงนี้ มันต้องเร็วอย่างเดียวพี่
ช้าไม่ได้เลยเหรอ
ช้าไม่ได้เลย
แล้วเวลาจะลงทำไง
ช้าได้ช้าได้ แต่ว่าหมายถึงว่าผมตั้งอันนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไงต้องกัน
เฮ้ยแต่มันเร็วอะลำลำใส่ลำนู้นน่ะ โอ้
เสียงเงียบนะ
โอ้น่าเล่นว่า เดี๋ยวให้เขาทำออกแบบให้สวย
แต่มันวอกแวกหน่อยนะ มันกินกิน อ่า กินขวามากเลย
ผมอยากรู้ว่าพี่พี่เอกถ่ายไหมถ่ายไหมแกจะถ่ายแต่แกไม่เลยไม่เละนะไม่เละในกล้องแกเละข้างนอกก็สงสัยมันมันคงไม่ติดนั่นแหละจอลำอ่ะ
ต้อง จะลงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมาพี่เอกมี stopper ติดรถมาไหม
มีมี
เล็กๆอีกรอบมึงปัดไว้
อ่าโอเค ลงหญ้าลงหญ้า ไม่